ร่างกายจิตใจเนี่ยรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดเนี่ยเป็นสังขาร พระพุทธเจ้าเนาะตรัสรู้ พบว่า คือพบตัวเอง พบว่ายังไงตัวเองเป็นสังขาร ต้องให้แม่นนะแม่นในหลักธรรมตัวเองเป็นสังขาร แล้วก็ท่านบอกว่าสังขารเนี่ย เป็นไงเที่ยงหรือไม่เที่ยง ไม่เที่ยงเปลี่ยนแปลงแปรปรวน นะ แล้วก็สังขารเป็นทุกข์ ไม่ได้เป็นสุข แล้วสุดท้าย สังขารเนี่ยร่างกายจิตใจเนี่ยตัวเราเนี่ย จริงๆอ่ะ มันไม่ใช่อัตตาแต่เป็นอนัตตาคือไม่ใช่ตัวตน โยมจำหลักให้แม่นเลยนะว่าไอ้ตัวเนี้ยมันไม่ใช่ตัวตนคือไม่ใช่ตัวเราไม่เป็นเรา ไม่ใช่ของเรา เอาให้แม่นเป๊ะเลย นะ เพราะว่าการแม่นในธรรมะเนี่ยมันจะเป็นหนทางที่จะปฏิบัติออกจากทุกข์ได้พ้นทุกข์ได้ที่มันมีทุกข์มันเป็นทุกข์กันเพราะอะไรเพราะว่าเข้าใจผิด เข้าใจผิดว่าไอ้สังขารเนี่ยมันเป็นเรา ก็มาเปลี่ยนเป็นเข้าใจถูกเสียว่ามันไม่เป็นเรา เนี่ยเดี๋ยวนี้เลยเนี่ยรู้ได้เลยเข้าใจได้เลยว่ามันเป็นสังขาร แต่เมื่อก่อนเข้าใจผิดว่าเป็นเรา พระพุทธเจ้าตรัสรู้แล้วบอกว่าไม่เป็นเรา เพราะนั้นเวลาจะเดินจะนั่งจะนอนเนี่ยเอาปัญญาที่มีเนี่ยเห็นอยู่รู้อยู่ว่า กำลังทำอะไรก็ตามมันไม่เป็นเรา จะนั่งเฉยๆมันก็ไม่เป็นเรา จะนั่งยกมือ มันก็ไม่เป็นเรา จะนอนก็ไม่เป็นเรา จะเดินจะนั่งจะนอนจะเจ็บจะป่วยจะปวด จะตายเอาขั้นสุดๆไปเลย จะตายก็ไม่เป็นเราผู้ตาย มันเป็นสังขารมันตายมันแตกสลายมันกระจายกระจุย เห็นภาพไหม นึกถึงดิเห็นไหมไอ้ที่ตายอ่ะร่างอ่ะที่ตายอ่ะไม่มีจิตวิญญาณแล้วมันก็เป็นร่างกายมันก็เป็นสังขารมันก็ไม่เป็นเรา ส่วนจิตวิญญาณจิตสังขารเนี่ย ไอ้พวกเนี้ย ไอ้พวกที่มันอะไรล่ะเช่นการได้ยินการรู้กลิ่นรู้รสพวกนี้มันก็ดับเหมือนกันก็ดับหมด แต่ที่เหลือที่มันไม่ตายก็คือจิตนั่นแหละที่เป็นจิตแท้ๆจิตเดิมๆอ่ะ มันไม่ตาย ที่ตายร่างกายมันตายอารมณ์มันตาย ความรู้สึกมันตาย มันตายหมดแต่สิ่งที่ไม่ตายนั่นแหละ ที่เรียกว่ามันเป็นอมตะเรียกว่าพุทธะ เป็นความรู้เป็นรู้ที่ไม่ตายแต่ตรงนั้นเข้าใจยากเอาเป็นว่า ทุกอย่างมันไม่เป็นเรา นะ เวลาเดินเวลานั่งเวลานอนเนี่ยเห็นอยู่รู้อยู่ ทำความเข้าใจอยู่ว่ามันไม่เป็นเรามันไม่เป็นเรา การปฏิบัติจริงๆเนี่ยจุดสำคัญมันอยู่ที่ตรงนี้ ไม่ใช่ว่าเรา ไปปฏิบัติเพื่อเราจะได้อะไรเพื่อเราจะเป็นอะไรเพื่อเราจะบรรลุอะไรในเมื่อพระพุทธเจ้าบอกว่าไม่มีเราแล้วใครจะได้อะไร ใช่ไหมใครจะบรรลุล่ะ ในเมื่อพระพุทธเจ้าบอกว่ามันไม่เป็นเราอ่ะ เพราะฉะนั้นทำความเข้าใจตรงนี้ เนี่ยที่เรามาฝึกเนี่ยเมื่อเช้านะฟังหลวงพ่อคำเขียนนะหลวงพ่อฟังโอ้โหหลวงพ่อคำเขียนบอกว่า วัดป่าสุคะโตเป็นวัดปฏิบัติ เรามาปฏิบัติธรรม เรามาทำความเขาเรียกว่า ทำความฝึกเรื่องความรู้สึกตัวก็คือรู้ตัวเอง รู้ตัวเองเนี่ยรู้ทั้งตัวเนี่ยตัวเองใครจะไม่รู้จักใช่ไหม เนี่ยตัวเองก็คือตัวเองไม่ใช่ตัวคนอื่น แล้วก็ตัวเองนั่งอยู่ก็รู้จักง่ายอยู่แล้วแล้วก็บวกด้วยปัญญานิดหนึ่งว่าไอ้ตัวเองเนี่ย มันไม่เป็นเรา หลวงพ่อไม่รู้จะพูดยังไงแล้วเนี่ยวันๆทั้งวันทั้งคืนเนี่ยวันก่อนก็ไปทำคลิป2อันอาจารย์สุรินทร์เป็นผู้ถ่าย2คลิปเนาะสั้นๆ10กว่านาที หลวงพ่อก็พูดตรงนี้บอกว่าให้แม่นในหลักธรรมนะว่าพระพุทธเจ้าสอนอย่างนี้ว่ามันมีแต่สังขารเท่านั้นมีแต่สังขารเท่านั้นสังขารไม่เที่ยงสังขารเป็นทุกข์ สังขารเป็นอนัตตาทั้งวิสังขารด้วยแหละเป็นอนัตตา จำ3อย่างเนี้ยที่เขาเรียกว่าไตรลักษณ์ไง ไตรลักษณ์ก็คือลักษณะ3อย่างคือสังขารไม่เที่ยงสังขารเป็นทุกข์แล้วก็ธรรมทั้งปวงเป็นอนัตตา ไหนอะเราอยู่ไหนอะ เพราะนั้นที่เข้าใจผิดว่าเรานี่มันหลงผิดทั้งนั้นแหละ เป็นอวิชชาเป็นอวิชชาคือความไม่รู้รู้ไม่จริงรู้ผิด เปลี่ยนมาเป็นรู้ถูกเสีย เห็นอยู่ต่อหน้าต่อตาเนี่ยทั้งหมดทั้งสิ้นเนี่ยอันนี้ก็ไม่เป็นเราอันนู้นก็ไม่เป็นเราอันนี้ก็ไม่เป็นเราความเจ็บความปวดที่นั่งอยู่เนี่ยมันก็ไม่เป็นเราความทุกข์ความสุขก็ไม่เป็นเราความโกรธความไม่โกรธความสงบความสบายความนิ่งความเฉยเฉย มันก็ไม่เป็นเรา เพราะฉะนั้นเมื่อเข้าใจอย่างนี้ในชีวิตประจำวันเนี่ยหลวงพ่อบอกให้หลักสองอย่างคือ หนึ่งทำอะไรก็ตามพูดอะไรก็ตามอย่าผิดศีลอย่าผิดธรรม สองอย่าทำผิดกฎหมายประมาณนี้อันนี้คือตามหน้าที่นะส่วนปัญญาคือเข้าใจถูกต้องว่า มันไม่เป็นเราอะไรก็ไม่เป็นเราไอ้ที่ทำไอ้ที่พูดมันก็ไม่เป็นเรา นะเข้าใจได้ไหมแล้วก็ที่มาวัดป่าสุกโตก็ไม่เป็นเราจะไปจากสุกโตก็ไม่เป็นเรา ไหนอะเราอยู่ไหนอะการที่เข้าใจถูกแบบนี้ว่ามันไม่เป็นเราไม่เป็นเราเนี่ยมันจะเข้าถึงสุญญตาคือความว่างคือถึงนิพพาน นิพพานก็คือเข้าใจถูกอย่างเดียวว่า ไม่เป็นเรา ถ้าเข้าใจตรงนี้ไม่ได้นะโยมเพียรกี่ภพกี่ชาติก็ไม่ไปถึงไหน ต่อให้ขยันขนาดไหนถ้ายังเข้าใจผิดว่าเป็นเราเป็นเราเนี่ย ตายเปล่านะไม่ถึงไหนเพราะนั้นให้เข้าใจถูกอย่างเดียวก็คือไม่มีอะไรเป็นเราเลยแค่นี้แหละจะบรรลุธรรมได้